ร้อง
วันนี้ดำดง พากย์เสียงโคราชรับชมครับ
ว่าไม่ได้พากตั้งแต่ฉันคนโคราชฉันก็พูดเป็น เนาะ ฉันพูดตรงนี้นะฉันสบายใจฉันแหละฉันได้พูดเพราะว่ามีคนฟังฉันออก เอาเถอะเอาเถอะราชบุรีก็ราชบุรีต่อแม่ ฉันที่เอาให้งงเลยเด้ โอ๊ย เขินไหม แต่งหน้าเซ็ตโพก็นั่งอยู่ข้างหลังพ่อฉันละ พ่อบอกลูกมึงเป็นขนาดนี้เลยนี่วะ บอกฉันไปเล่นตะนุนฉันเหลือไม่เท่าเก่าก็มาเลยเด้อแม่ <laughs> จ้า เดี๋ยวมาถ่ายกันตอนโอ้แม่ หอยมะขามเนี่ยหนูก็ตดแต่ทีเนี่ย ตดเลยตดเปื่อยเลยเดี๋ยวเหม็นเขียวขึบเลยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ จ้า เก็บก่อน แม่ หนาวไหม หนูเห็นหนาว จ้า ขอบคุณตรงจากพี่ไม้แล้ววัน เพิดแม่ โอ้ย แต่ละอย่างแต่ละวันเด้อแม่ฉันให้แต่แบบนี้เลย
แหมวันนี้มาบ้านตัวเอง
ทำไมอีกอะ ทำไมอีก
คุณพูดภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
เขาคนนั่นไงแม่เขาคนราชบุรี ไม่เรา เวลาหนูเล่นตะหนุนหนูปวดภาษากลางตะเข้าหนูเจ็บกกลิ้นตะเก โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะแม่นะจ๊ะก็มีความสุขความเจริญด้วยแม่เด้อ เอาอวยพรแม่จะงงเลยขอบคุณครับ เขาจะ เอาละที่นี่แหละ เพิด จ้าแม่จ้า วันนี้เราคอยดูเธอ เขาฟังไม่ออกเลยหนูจะพูดในเรื่อยให้เปื่อยเลยคอยดูอะ คอยดูอะ เฮ้ยดูตัว ถิ่นใครเลยเนี่ย ไอ้อ้วน ดูในถิ่นใครออกให้ได้นะเว้ย โคราชเอ้ย หาเรื่องให้แล้วเคลียร์ให้ได้